สวัสดีครับมาเจอกับพี่จูนลูฟี่วันนี้พี่จูนไม่ได้มาคนเดียวนะฮะวันนี้มากันห้าท่านนะพี่จูนนะ
ครับผม
เจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากนะ
พระเอก
ท่านก็ประเมินค่าสูงไป
ตุกง
เฮ้ย
มันจะเริ่มเหมือนไอ้ไอ้แก่เมื่อกี้แล้ว
เอาดูเลมอนที่ลูกลองดู
โดราเอมอนตอนประตูไปที่ไหนก็ได้โตแล้ว
เห็นบอกว่าคนที่เนี่ยที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้
ใช่ครับมีครับมี
รางวัลใหญ่ก็คือบ้านพร้อมที่จะโดนยึดพร้อมที่จะโดนยึด ต้องขอบคุณทีมงานก็มาดีครับด้วยวันนี้เขาถ่ายคลิปมาเขาถ่ายคลิปมาเขาก็เล่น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 แล้วก็ให้อยากให้น้องทุกท่านเนี่ยพากให้เขาหน่อย
ฉันบอกเลยนะนพฤทธิ์ ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของฉัน
สักกรินแต่ต้องรู้ดีนี่หว่าผู้หญิงคนนี้เขาชอบฉันนะเว้ย
เอาไงดีบุญเลย ขอบคุณมาก
โอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเอาไปชมเลยครับ สวัสดีครับโอ้วันนี้ดีใจมากเลยนะฮะในช่อง Nui Chernyim นะครับวันนี้ออกมานอกสถานที่นะครับแล้วก็มาเจอกับพี่จูนลูฟี่
ครับผม
นะฮะพี่ชายที่น่ารักของนุ้ยรู้จักกันมานานแล้วตอนแรกๆรู้จักกันก็นึกว่าเขาเป็นพวกพ่อค้าอะไรพวกนี้ เปิดร้านเหล้าอาศัยไม่เมากับแขกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาสิ
วันนี้พี่จูนไม่ได้มาคนเดียวนะฮะรู้อยู่แล้วว่าพี่จูนนี่เป็นนักพากย์ล่าสุดนี่ก็พากย์เป็นตัวแชง
ครับ
แล้วก็ลูฟี่ด้วยนะ
ลูฟี่ลูฟี่ยังอยู่ในการ์ตูนแชงจะอยู่ใน Netflix ครับ
อ่าอยู่ใน Netflix ด้วยนะครับอ่าวันนี้มากันห้าท่านนะพี่จูนนะ
ครับผม
นะครับน้องๆนะครับอ๋อได้ทำตัวเลย
สวัสดีครับผมจิ๊บเองนะฮะ
หวัดดีจอร์จี้เธออยากได้ลูกโป่งไหมจอร์จี้ฉันมีชื่อว่าเพนนีไวส์ตัวตลกเต้นรำ <laughs> เพนนีไวส์ใช่รู้จักจอร์จี้สิ จอร์จี้ นี่เพนนีไวส์เราไม่ใช่คนแปลกหน้าแล้วถูกไหม
อ่ะท่านหนึ่งครับ
ครับผมเอ่อโชกุน
น้องโชกุนนะอายุเท่าไหร่น้องโชกุนสิบห้านี่เด็กสุดเลยป่ะพี่จูน
ใช่ครับ
ข้าจะปกป้องบ้านเมืองและทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่การปลูกต้นไม้นั้นใช้เวลาเป็นทศวรรษแต่การปลูกปั้นมนุษยชาตินั้นใช้เวลาเป็นศตวรรษน้ำยอกต้องเอาน้ำบ่งนี่คือวิถีของธรรมชาติได้เวลาขยายกิ่งก้านสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามยถากรรม
โอ้โหแต่เสียงนี่ไม่ธรรมดาเลยนะความสามารถนี่เกินอายุเลยนะฮะอีกท่านหนึ่งฮะ
สวัสดีครับผมชื่อฟงนะครับอายุสิบแปดปีบ้านอยู่ระยองครับผม
ระยอง
ครับผมระยองนี่ใกล้ๆบ้านผมจันทบุรี
อ๋อเอ้ยอย่างระยองกับจันตราดอะไรสำเนียงจะคล้ายๆกันไหม
ระยองอาจจะฮิสั้นจันอาจจะฮิยาวครับ
เอ้าแล้วตราดอะฮิใหญ่
ไม่ได้ยิ่งตอนนี้ยิ่งห้ามหยุดเด็ดขาดเพราะคุณไม่เห็นเหรอว่ามือผมมันไม่ได้ดีขึ้นเลยถึงตอนนี้คุณควรจะออกไปได้แล้วอ๋อเหรองั้นคุณมาทำไมหอบเหล้ายาปลาปิ้งมายังกับจะไปปิกนิกกับเพื่อนซึ่งเราไม่ใช่เพื่อนคริสตินแฟนนี่ยิ่งไม่ใช่จับประกอบร่างแล้วส่งกลับไปเผชิญโลกหัวใจเต้นอีกครั้งคุณห่วงใยโคตรโคตรเลยว่าไหม
อีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมม่อนนะครับอายุสิบห้าปีนะครับ
ไอริ วางวัตถุโบราณไว้บนแท่นบูชาเท่านี้การเตรียมตัวก็สมบูรณ์ละขอบัญชา
ร่างกายของเจ้าจะอยู่ในอาณาจักรข้าผู้ถูกคุมขังในกรงแห่งความบ้าคลั่ง เจ้าจักเป็นผู้ถูกฉุดลากโซ่ตรวนนั้น
ตอนแรกคัดเลือกในก็น้องม่อนนี่ก็คือส่งมาใช่ไหม
ใช่ครับส่งมาตั้งแต่แรก
คัดไป
อยู่ในจำนวน สองร้อย คนแรก
สองร้อย คนคัดเหลือกี่คนครับ
เก้าคน
เก้าคน
แล้วก็ได้สี่อันดับ
นะอ่าผู้หญิงท่านเดียวเลยวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่ออิ่มค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
มนุษย์เงินเดือน
แม่ครับ ไม่ว่าใครถ้ามีปัญหาก็ไปช่วยได้เสมอ ฮีโร่เนี่ย เท่มากๆเลยเนาะเป็นฮีโร่บ้างได้ไหม ขอโทษด้วยนะอิซุคุ แม่ขอโทษ
ไอ้อย่างนี้พวกไอ้พวกเกาหลีอะไรพี่ชายอะไร
พี่ชายฉันหนาวอย่างนี้เหรอคะ
เออประมาณนี้ประมาณนี้ถือว่าเป็นทีมเลยนะ แล้วไปสนใจการพากย์ยังไงฮะตั้งแต่ที่แรก
อ๋อ ก็นี่แหละฮะ เป็นไอดอลตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าดูวันพีซ
ดูตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
เด็กเลยครับ
วันพีซนี่ตั้งแต่การ์ตูนเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่การ์ตูนเลยครับ
นี่ดูครบเลยป่ะวันพีซมันมีเป็นพันๆตอนเลยนะ
ดูครบเลยฮะดูชอบมากฮะ
แล้วแล้วชอบตัวอะไรอ่ะชอบตัวที่พากย์อ่ะ
ชอบที่สุดน่าจะเป็นแชงครับ
แชงนี่เขาจะเสียงหล่อหน่อยใช่ไหม
ใช่จะเสียงหล่อๆหน่อยแล้วดูดูมีบารมีเดินไปทางไหนก็มีแต่คนเกรงฮะ
ในแชงในการ์ตูนเนี่ยนะเดินไปทางไหนก็คนเกรงขามนะ
ใช่
แล้วคนพากย์นี่เดินไปทางไหนขนาดเนี่ยเจ็ดวัยรุ่นเจ็ดแปดคนนั่งกินเหล้าอยู่คนพากย์เสียงนี้นะเดินไปแป๊บเดียวนะยังไม่ทันถึงโต๊ะแตกลืม
ต่อยเขา
เมาอ้วกรถโต๊ะเขา
ไม่ใช่สิ
แล้วมาพากย์จริงๆจังๆตอนไหนฮะ
อ่าน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนนะเพราะว่าลองเปิดช่อง YouTube เกี่ยวกับการพากย์แล้วก็หลงรักมันแล้วก็ทำมันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผม
เอ่อแล้วมารู้ได้ไงว่าพี่จูนเขามีออดิชั่นมีสมัครให้พากย์
เห็นในเพจเลยฮะเพราะกดกดติดตามเขาไว้
พี่จูนอยู่ครับ
เห็นปุ๊บรีบจัดทันทีเลยฮะแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นหนึ่งในสองร้อยคนที่ผ่านเข้ามา
แล้วพี่จูนคัดยังไงฮะตอนคัดคัดยังไง
ดู
แต่ละคน
ดูทุกคนดูไม่ใช่แค่รอบเดียวดูสองรอบสามรอบเพื่อที่จะไม่ผิดพลาดจริงๆมันก็เลยเสียเวลาเยอะครับ
อ่ะแล้วน้องน้องนี่ก็สิบห้าสิบห้าอีกคนหนึ่งกี่ปีแล้วครับเป็นเป็นนักพากย์เนี่ยฮะ
ก็ถ้า
มือสมัครเล่น
ช่วงช่วงที่เริ่มเริ่มแรกๆเลยก็ประมาณอายุอายุสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้
แล้วมาพากย์จริงจังก็ประมาณอายุเข้าสิบสามครับ
ไปเจอแบบว่าเสียงตัวเองได้ไงว่าเฮ้ยเราต้องพากย์เสียงแบบเนี้ย
ลองลองจากพวกแบบพากย์เล่นๆแบบเว็บตูนพวกมังงะอะไรแบบเนี้ย
ไอ้ลองลองพากย์ให้พี่ดูดิไอ้ที่ลองเล่นๆ
ปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเร็วเพลิงนะเส้นขอบฟ้า
อ๋อนี่ก็เสียงแบบนี้ดูเขาฟังเสียงคนที่เขาเคยพากย์ไว้แล้วเราก็มาเรียนเสียงตาม
ใช่ประมาณนั้น
คือต้องชอบก่อนนะอันดับแรกเลยคือต้องชอบก่อนอันนี้จะเสียงหล่อหน่อยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
เริ่มพากย์จากเสียงอะไรก่อนนะครับ
ทุกตัวเลยครับเจอตัวอะไรลองให้หมดเลยครับพวกตัวแก่ตัวเด็กตัวเอกตัวร้ายตัวโกง
ตัวแก่ต้องทำเสียงยังไง
เฮ้ไอ้หนูเจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากนะ
พระเอก
ท่านอาจารย์ข้าก็คิดว่าตัวข้าเนี่ยความสามารถยังไม่เท่าไหร่หรอกนะท่านก็ประเมินค่าสูงไป
ตัวกง
เฮ้ย
จะมันจะเริ่มเหมือนไอ้ไอ้แก่เมื่อกี้แล้วคล้ายๆแล้ว
อันนี้ได้หลายเสียงถือว่าเก่งมากโอเคลูก เริ่มจากเสียงอะไรก่อนลูก
เราตอนคือผมไปเกือบทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสียงแก่ซึ่งตอนนั้นผมอายุประมาณสักสิบเอ็ดปีสิบสองปีซึ่งตอนนั้นผมก็ มามักจะใช้แต่เสียงดัด
เก่งเก่งมากเลยนะนี่ฟังเสียงถ้าหลับตาฟังนะนึกว่าแบบแบบ
เออ ใช่
โหอายุต้องล้ำไปเลยนะ
คือไม่น่าจะเป็นเด็กอายุเท่านี้
ถ้าถามว่าพากย์ได้กี่เสียงของมัน
เสียงตัวตั้งแต่เหมือนคล้ายๆของพี่ฟงอะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครตั้งแต่วัยกลางคนจะไปถึงตัวแบบว่าอายุมากขึ้นอะไรอย่างนี้ผมก็จะถนัดซะมากกว่า
อ่าชอบเพราะว่าเนื้อเสียงเรามันใหญ่
ใช่ครับผม
มันเข้มข้น
อ่ะผู้หญิงจริงๆแล้วในในชุดเนี้ยที่คัดมาผู้หญิงกี่คนครับพี่
มี มีน้องลี่ที่นั่งอยู่ตรงนู้นอีกคนนึง
อ๋อมีน้องอีกคนหนึ่ง
ครับแล้วก็มีน่าจะเป็นน้องนิวไหม
ประมาณนั้นนะนะอันนี้ก็จะคือภาคผู้หญิงอย่างเดียวเลยเนาะแล้วก็ภาคเสียงเด็กด้วยปะ
อ่า
พากย์เสียงเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออเด็กผู้ชายลองลองสักหน่อยได้ไหมลูก
สวัสดีครับ ผมอิ่มเองครับอะไรประมาณนี้จะมีเสียงแบบที่ที่เริ่มตอนเริ่มเนี่ยคือเริ่มจากชอบเลียนแบบพวกเสียงโดเรมอนเสียงมิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ยก่อน
เออเอาโดเรมอนที่ลูกลองดูเอาโดเรมอน
โดเรมอนเหรอ โดราเอมอนตอนประตูไปที่ไหนก็ได้โตแล้วอะไรแบบนี้
อืม
เออ
ชอบอะไรแบบนี้มากกว่า
วันนี้พี่ภูมิใจไหมได้น้องๆมาเป็นรุ่นใหม่ๆ generation ใหม่ในงานของการพากย์เนี่ย
ภูมิใจครับพี่บอกตรงว่าคือผมมาคิดมานานแล้วว่าเราก็อยากจะมีสปอตไลท์สักดวงหนึ่งส่องไปให้น้องๆที่เขาไม่มีโอกาสให้เห็นในเรื่องของความสามารถของเขาบ้าง
ครับ
แต่จะถูกหยิบใช้หรือไม่นั้นก็อยู่ที่ตัวเขาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่อย่างน้อยมีคนเห็นแน่นอนแล้ว
เดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีด้วยนะ
ใช่ครับใช่
อ่าโซเชียลอะไรด้วยนะ
ได้ครับใช่
มันจะง่ายต่อการค้นหาดาวดวงใหม่สมัยพี่จูนเนี่ยมาพากย์เนี่ยใครแนะนำมาครับพี่มาได้ยังไงพี่จูน
พี่เขาชวนครับเมื่อก่อนเนี่ยผมบรรยายกีฬาอยู่ที่ ยู ที วี แล้วห้องภาคข้างๆเนี่ยเป็นห้องพากย์หนังเขาก็ชวนว่าเฮ้ยจูนไปลองฝึกดูไหมผมว่าเอาดิก็ชอบอยู่แล้วเราบรรยายกีฬามาหนึ่งปีเนี่ยมันทำให้เราไม่ตื่นใหม่มาเริ่มต้นจากวันนั้นแหละครับก็มาจนถึงทุกวัน
แล้วมีคนมาเทรนไหมพี่เหมือนเหมือนผู้กำกับที่บอกเอ้ยขออารมณ์นี้ขออารมณ์นี้
เขาก็ ครับ ไม่ไปถึงขนาดนั้นครับก็พี่ๆก็จะคอยตบตบทีละนิดตบทีละหน่อยคนที่จะตบผมเยอะสุดก็น่าจะเป็นพี่โต๊ะพันธมิตรพี่โต๊ะจะตบผมเยอะมากจนแบบหัวเหอบานหมดแล้ว
แล้วต้องยอมรับเลยนะว่านักพากย์หลายๆท่านเนี่ยส่งให้หนังสนุกขึ้นไปอีกเลยอ่ะมันมีส่วนเลยนะต้องดูกันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วมุกเนี่ยเขาไปหากันมาจากไหนอ่ะพี่หรือว่าเติมเอง
ถ้าเป็นพันธมิตรนะครับก็จะนั่งซ้อมหนังหนึ่งรอบก่อนก็จะเปิดดูก่อนพี่โต๊ะก็จะอ้าวอ้าวใครเล่นมุกอะไรเวลานาทีที่เท่าไหร่ตรงไหนแกก็จะจดเอาไว้ซ้อมเสร็จปุ๊บหมดม้วนปุ๊บย้อนกลับมาพากย์จริงก็จะใช้เวลาทำงานค่อนข้างเยอะสมัยก่อน
ถือว่ามีความสามารถมากๆเลยพี่ก็ยอมรับพี่ตั๊กก็อีกคนนะพี่ตั๊กสิริพรอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบการการพากย์มากๆพี่ก็เปิดให้เขาดูเฮ้ยบอกอุ้ยอุ้ยน้องๆเก่งอ่ะพี่จูนเจอเพชรแล้วเก่งมากสุดยอดมากแต่ละคนมาเนี่ยงานพากย์เนี่ยเดือนเดือนนึงเนี่ยงานเยอะไหมพี่แต่ละคน
แล้วแต่ผู้จ้างพี่แต่ว่าตอนนี้เด็กน้องๆเนี่ยยังยังไม่ได้เฉิดฉายอยู่ในวงการอย่าง อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นต่อไปเนี่ยเขาก็จะต้องจัดการตัวเขาเองแสดงให้เห็นว่าเขาอ่ะ
อืม
มีความสามารถรอบด้านขนาดไหน ไม่ใช่ว่าแค่เหมาะกับตัวนี้ฉันก็จะพากย์แต่ตัวนี้ไปตลอดชีวิตของฉันไม่ใช่
คือฝึกตัวอื่นก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องหนึ่งใช้กี่คนพี่
แล้วแต่ตัวละครของภาพยนตร์เรื่องนั้นๆด้วยฮะ
อยู่ที่งบด้วยป่ะ ถ้างบเยอะจ้างหลายๆตัวได้
ได้ได้
แต่ถ้างบน้อยหน่อย save เลยมาคนหนึ่งพากย์สี่ตัว
แปดตัวพี่
แปดตัว
โอ้โห
โอ้ย ยังไงก็แล้วแต่นะพี่นุ้ยก็อยากให้พวกน้องๆทุกท่านทุกคนนะฮะประสบความสำเร็จนะฮะกับวงการที่อยู่เบื้องหลังแต่เสียงที่ออกไปเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็ไปทำให้สีสันของภาพที่ออกมามันมีความสนุกสนานขึ้นด้วย ต้องใจรักจริงๆใช่ป่ะ แล้ววันนี้ใครได้ที่หนึ่งอะไรยังไงอ่ะพี่ คนไหนฮะ
อ่าไหนคนไหนขึ้นที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยนะฮะเห็นบอกว่าคนที่เนี่ยที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้
ใช่ครับมีครับมี
พร้อมกับรางวัลใหญ่ก็คือบ้านพร้อมที่จะโดนยึดพร้อมที่จะโดนยึด ก่อนทิ้งท้ายวันนี้ไปดูน้องๆพากย์เพราะว่าต้องขอบคุณทีมงานก็มาดีครับด้วย
ใช่ครับ
นะครับพี่บอลเชิญยิ้ม
ครับผม
พี่แจ๊ดชวนชื่น
ครับผม
นะฮะพี่หลุยชวนชื่น
ครับผม
ตั๊กบริบูรณ์
ครับผม
แล้วก็
น้อง
น้องเมเทจะตายวันนี้เขาถ่ายคลิปมา
ครับ
เขาถ่ายคลิปมาเขาก็เล่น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 แล้วก็ให้อยากให้น้องทุกท่านเนี่ย พากย์ให้เขาหน่อย
อ่า
คือไม่ต้องเอาเสียงพี่แจ๊ดไม่ต้องเอาเสียงพี่บอลเพียงพี่หลุยไม่เอาเอาเสียงน้องๆเลยเดี๋ยวมีใคร พากย์เสียงอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปตกลงกันนะโอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเอาไปชมเลยครับ
ฉันบอกเลยนะนพฤทธิ์ ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของฉัน
สักกรินแต่ต้องรู้ดีนี่หว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาชอบฉันนะเว้ย
เฮ้ยพี่ผมว่ามันดูถูกพี่มากเกินไปนะพี่จะปล่อยมันไว้อย่างเนี้ยมันเหมือนเอาตีนเหยียบหน้าอะไรพี่รู้หรือเปล่า
ไอ้ไอ้เหลิมเรื่องแค่นี้เดี๋ยวฉันจัดการเองเว้ย
พี่แล้วพี่จะปล่อยให้พี่ไปอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องเก็บมันอย่างแน่นอนเลยนะพี่
มึงไม่ต้องกลัวเรื่องแค่นี้จิบจอยเว้ย
ให้ฉันไปเอาปืนในรถไหมพี่เอามายิงมันเลยฉันมีหลายกระบอกนะพี่นะจะบอกให้
ไม่ใช่ปัญหาไอ้เหลิมเดี๋ยวฉันจะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดการ
มึงกลับบ้านไป
ทำไมอ่ะพี่
แพมเก่งเหลือเกิน
ขอโทษครับ
เอาไงดีบุญลือ ขอบคุณมาก
เฮ้ยยังไม่ได้พูดเลย
ตกลงเธอจะไปกับเขาหรือไปกับฉัน
ฉันไม่น่าเกิดมาสวยขนาดนี้เลยผู้ชายถึงได้แย่งกันจีบขนาดเนี้ยฉันอยากขี้แร่ฉันอยากขี้แร่
มันสมบทสวยเลย
เย้
นี่มองโลกในแง่ดีซะแล้ว
นี่พี่ตั๊กพี่ตั๊กฝากมานะพี่ตั๊กสิริพรฝากมาให้รางวัลคนละ สองพัน บาท
ครับผมต้องขอบคุณพี่ตั๊กด้วยนะครับ
โอ้ยเขาเขาบอกว่าที่โทรคุยกันไงและอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะผู้มอบให้ของ พี เอส Studio เขาด้วยวันนี้เดี๋ยวจะพี่จะให้กันทุกคนเลยนะนี่วันนี้ผมก็ซ้อมๆภาคอะไรพวกนี้อยู่เลยสองสามสี่ นี่ใหม่นะไม่ใช่ยาดมท่านเจ้าคุณนะ เจ้าคิดหรือว่าจะชนะข้าได้ <laughs> กระบวนท่าของเจ้านะสู้ข้าไม่ได้หรอก <laughs> รู้หรือเปล่าข้าฝึกมาจากสำนักวัดเศร้าหลง วัดเศร้าหลาย
วัดเศร้าหลี
มังกรพันหลัก พยัคฆ์กระหายเหยื่อ
ขออีกสักสิบท่าได้ไหมขออีกสักสิบท่าได้ไหม
โอ้ท่าเดียวก็ปวดหลัง นะน้องๆเดี๋ยวพี่ให้ทุกคนเลยนะห้าเครื่องห้าเครื่องเป็นไงอ่ะไอ้เครื่องเสียงชุดนี้หนูว่ายังไง
เป็นไงล่ะเพื่อ
ฮะไหนเป็นคนฮะที่ไหนฮะเนี่ย
บ้านอยู่ที่อีสานเด้อจ้า
ภาคกลางเรียกจิ้งจก ภาคอีสานเรียกว่า
จิ้งเหลนจิ้งเหลน
เยี่ยม หยอกเล่นหยอกเล่นลูกหยอกเล่นทุกคนพี่ให้หมดเลยนะครับรับไปเลยนะฮะก็ขอบคุณ พี เอส Studio บ้านหม้อด้วยครับ อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรฝากบอกท่านผู้ชมให้สนับสนุนติดตามกันหน่อยครับเชิญเลยครับ
ก็ตอนนี้ก็เปิดช่อง YouTube อยู่นะครับผมชื่อว่าช่อง เอ็ม เจ Studio นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ก็ขอฝากด้วยนะครับเอ่อชื่อน้องไก่ฝึกภาค ซี เอช
ครับก็ช่อง YouTube เหมือนกันนะครับฝากด้วยนะครับช่องกรเทพนะ K O R N T H E P นะครับผม
ครับก็เหมือน YouTube เหมือนกันครับผมเป็นม่อน เอ็น เอ็น นะครับ M O N เป็นม่อน เอ็น เอ็น นะครับ
ก็ช่อง YouTube เหมือนกันค่ะ ไอ วาย เอ็ม ซี เอช เอ เอ็น ค่ะอิ่มจัง
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทั้งพี่จูนและก็น้องๆทั้งห้าท่านด้วยนะครับ
มากครับขอบคุณมากครับน้องๆขอบคุณ
นะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลและก็ผ่านการคัดเลือกมาจากนักพากย์ฝีมือดีอีกหนึ่งท่านในประเทศไทยของเรานะครับพี่จูนลูฟี่ครับขอบคุณครับวันนี้ไปกันก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านทุกคนเลย ขอบคุณเจ้าของสถานที่วันนี้ด้วยนะฮะที่ให้เรามานั่งถ่ายทำกันนะฮะเล็กหงโภชนา
ครับผม
อยู่ถนนกระประพฤกษ์
ครับผม
นะครับที่นี่มีอะไรยังไงบ้างครับพี่จูน
ซาชิมิปลาไทยครับผมทีเด็ดเลยบอกเลยว่าโชยุที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นดีกว่าที่อื่นแน่นอนดียังไงต้องมาลองเอาเองนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของข้าวต้มหม้อไฟนะครับบางทีอาจจะมีเต๋าเต้ยให้ท่านได้รับประทาน
อุ้ยปลาเต่าเต้ยด้วย
ครับผมของดีมีราคาครับ
กินกันแบบราชาครับราคาระดับชาวบ้านเลยนะฮะสบายๆนะฮะเรามากินกันแบบญาติมิตรนะฮะเวลาเช็คบิลเราคิดกันแบบศัตรู อันนี้หยอกหยอกหยอกล้อเล่นอันนี้ร้านอื่นร้านอื่นไม่ใช่ที่นี่นะโอ้ยน้องช็อต
โยกโยกโยก
เออคอพี่ไม่ค่อยดีก็ช็อตนี่แหละ